สวัสดีค่ะ ต้อนรับสมาชิกซูมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ DMC Dhamma Media on Zoom ค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพบกันในช่วงของ ZOOM IDOL ค่ะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณนะคะ ทักทายสมาชิก Zoom ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรายการเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ส่งแชทกันเข้ามาได้นะคะ พูดคุยกันได้ว่ารับชมจากที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างตอนนี้นะคะ รักษากายรักษาใจกันให้อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 นะคะ เพราะว่าเรานั้นจะต้องสิ่งที่ดีที่สุดตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้ก็คือการที่เรานำใจมาไว้ในแหล่งที่เป็นแหล่งที่ถูกต้องที่สุด แล้วก็เป็นแหล่งแห่งบุญของเราทุกคนที่จะได้ ไม่วิตกกังวลนะคะ แล้วก็รักษาใจให้ผ่องใสสมกับเป็นผู้ที่รู้จากเรื่องราวของบุญนะคะ ต้องบอกว่าเรื่องราวของ ZOOM IDOL ในวันนี้นะคะ ที่เราจะได้มาพูดคุยนั้นนะคะ เป็นชีวิตของอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่ได้มีโอกาสมารู้จัก และก็ศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และยอดมหาปูชนียาจารย์ โดยหลักที่ใช้เลยนะคะ ก็คือเรื่องราวของความกตัญญูค่ะ ทำให้ชีวิตไม่พบเจอกับความลำบากเลยนะคะ เรียกได้ว่าพบเส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม เกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในชีวิตค่ะ แล้วก็พบกับความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จอีกด้วยนะคะ วันนี้ค่ะจะได้มาแชร์เรื่องราวดีๆ ให้กับสมาชิกซูมทุกท่านได้รับฟังกันนะคะ พร้อมแล้วที่จะพูดคุยกับทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับคุณสมบูรณ์งอยจันทร์ศรีผู้บริหารบริษัทวอลลินออสเตรเลียค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องแอน
ค่ะนะคะ พี่สมบูรณ์ตอนนี้คืออยู่ที่เมืองไหนคะของออสเตรเลีย
พี่อยู่เมืองนาแกมบี้นะคะ รัฐวิกตอเรีย ซึ่งก็ห่างจากเมลเบิร์นซึ่งเป็นเมืองหลวงของรัฐวิกตอเรียประมาณ1 ชั่วโมงกับ45 นาทีนะคะ ถ้าขับรถนะคะ
อืม อืมค่ะ
ก็ประมาณ126 กิโลค่ะ
โอ้สถานการณ์ตอนนี้ที่ออสเตรเลียเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็รัฐที่พี่อยู่ก็มี ล็อกดาวน์อยู่ประมาณ2 อาทิตย์ก็พรุ่งนี้เขาน่า จะยกเลิกล็อกดาวน์นะคะ
อืม
ก็น่าจะโอเคแล้ว แต่ว่าอีกรัฐอื่นอย่างนิวเซาท์เวลส์นี่ยังไม่ยกเลิกค่ะก็
อืม
ค่ะ
ก็คือยังล็อกดาวน์อยู่แต่ว่าเราก็รักษามาตรการต่างๆนานานะคะ
แต่ ยังล็อกดาวน์อยู่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็
<laughs> ค่ะ
รักษาใจเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าก็ได้มีโอกาสรู้จักหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็คำสอนของมหาปูชนียาจารย์นะคะ ทีนี้ต้องถามพี่สมบูรณ์ก่อนเลยก่อนที่จะไปถึงที่ออสเตรเลียเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ตัวตนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ
<laughs>
ก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คงต้องย้อนไปสมัยเป็นเด็กนะคะก็เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่อำเภอกุชินารายณ์นะคะ เกิดที่นั่นโตที่นั่นแล้วก็ครอบครัวเป็นครอบครัวเกษตรกร ทำไร่ทำนาค่ะก็คือ ชีวิตก็คิดว่าอบอุ่นนะคะแบบ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็คือไม่ได้รู้สึกว่าเราจนแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าจนนะที่ถ้าพี่จำได้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก
อืม
แต่พอคุณพ่อเสียตอนที่เรียนอยู่ชั้นป .6 ก็ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแล้วคราวนี้เพราะว่าขาด ผู้นำในครอบครัวเรื่องการ สร้างรายได้อะไรเงี้ยมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็ หลังจากนั้นก็ได้เรียนหนังสือในระดับประถมนี่พี่ก็ถือว่าเป็นคนที่เรียนดีอยู่ในระดับ
ค่ะ
ที่หนึ่งที่สองตลอดนะคะ
โอ้
หลังจากนั้นก็ได้มาเรียนต่อที่มัธยม ในตัวอำเภอ ก็เรียนได้ถึงม.4 แล้วคุณแม่ก็บอกไม่ไหวแล้วส่งไม่ไหวค่าเทอมมันก็แพงนะคะ
อืม ค่ะ
ก็พอดีมีคุณน้าซึ่งเป็น ครูใหญ่ ท่านก็มีเพื่อนที่สนิทกันสมัยเรียนหนังสือ ซึ่งท่านก็เป็น ข้าราชการครูในระดับสูงเป็นถึงระดับที่ว่าหัวหน้าการอำเภอท่านก็
ค่ะ
รับพี่เนี่ยมาอุปการะ
อืม
ค่ะก็มาย้ายจากอำเภอกุชินารายณ์เนี่ยมาอยู่อำเภอเมือง
ค่ะกลายเป็นคนเมืองแล้ว
ซึ่งก็ กลายเป็นคนในเมือง
<laughs> ค่ะ
โดยที่ว่า ก็มีคนอุปถัมภ์พี่
อืม
ก็ ค่ะครอบครัวท่านก็อุปถัมภ์ส่งเรียนให้ที่พักอาศัย ก็เลี้ยงเหมือนลูกเหมือนหลานนะคะก็เอามาเลี้ยง
อืม
ก็พี่ก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนอนุกูลนารีตอนนั้นก็ม .5 พอม.5
ค่ะ
ก็มา ถึงม.6 ก็ได้มารู้จักกับ เพื่อนกลุ่มหนึ่งซึ่งเขาเคยมาวัดพระธรรมกาย
อื ม
ก็ตอนนี้เพื่อนคนนี้เขาก็มาเป็นเจ้าหน้าที่ที่วัดด้วย
โอ้
ไม่ได้ ค่ะก็ ชื่อเอ่ยชื่อได้ป่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ อัญชลีศรีสมชัยเรียนด้วยกันื
อ มค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีนุ่มนิ่มก็เรียนด้วยกัน ค่ะ
อืมโอ้โฮเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนเลยแล้วก็พากันเข้าวัด
แล้วก็มี ค่ะเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ
โอ้ดีจังเลย
ก็ อันนี้เป็นตัวตั้งตัวตีในการก่อตั้งชมรมพุทธเลยนะเพราะอันนี้ยอมรับว่าเขาเป็นผู้นำมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
อืม ค่ะ
สมัยเรียนด้วยกันเขาก็พาเพื่อนๆนั่งสมาธิสวดมนต์ตอนเย็นปล่อยปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็ทำกันไป
อืมแล้วก็มา
ก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่อะค่ะฝาก
แล้วก็มาวัดครั้งแรกนี่มางานอะไรพอจะจำได้ไหมคะ
ค่ะ ครั้งแรกนี่เป็น งานหล่อหลวงปู่ทองคำนะคะวันมาฆบูชาจำได้แม่นเลยเพราะว่า
อืม
มาครั้งแรกแล้วแบบตกใจแบบคนเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่ไม่เคยคิดมาก่อนนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วเห็นคนยืนต้อนรับสวัสดีเราพอเราเดินเข้ามาในวัดอย่างเงี้ยค่ะก็แบบตื่นเต้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหวัดใหญ่มากแล้วก็ อาหารอร่อย
<laughs> ประทับใจอาหารอร่อยนะคะ
<laughs> ค่ะอร่อยแล้วก็ เป็นระเบียบอะค่ะคือ
ค่ะ
ประทับใจที่ว่าห้องน้ำสะอาดแล้วมีคนคอยจัดรองเท้าเราแบบให้เป็นระเบียบ
อืม
พี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบประทับใจมากแล้วเวลาเราเห็น คนแบบเขาจัดรองเท้านี่เขาสุภาพกับเรามากเลยอะเราแบบ ประทับใจ <laughs> ค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นได้มีโอกาส พอจบจากชั้นมัธยมเข้ามหาวิทยาลัยเป็นยังไงต่อได้มีโอกาสเข้าวัดมาอย่างต่อเนื่องหรือเปล่าคะ
หลัก ค่ะ ก็ตอนนั้น ก็มาวัดค่ะพอดีพี่สอบได้ที่มสวประสานมิตรเป็น โครงการเพชรในตมซึ่งให้เป็นทุน เรียนให้มาเป็นครูที่หมู่บ้านของตัวเองอะค่ะถ้าเรียนจบอะนะคะ
ค่ะ อืม
และตอนนั้นก็สอบควบคู่กันไปก็จะมีสอบ ทุนมาเรียนต่างประเทศด้วยก็เป็นทุนของรัฐบาลออสเตรเลียซึ่งให้ความร่วมมือกับรัฐบาลไทย เป็นทุนช่วยเหลือเขาเรียก โครงการออสเอดตอนนั้นนะคะให้เรียนฟรี
อืม
จนจบปริญญาตรีค่ะคือออกค่าใช้จ่ายทุกอย่างให้หมดก็พอดีพี่สอบได้ตรงนั้น
ค่ะ โอ
ก็เลยต้องยกเลิกโครงการเพชรในตมก็มา
้
ออสเตรเลียเลยค่ะ
อืมก็คือมาศึกษาระดับปริญญาตรีที่ออสเตรเลียเลยถูกต้องไหมคะ
พอ ใช่ค่ะก็มาเรียนภาษาก่อน6
อืม
เดือนนะคะก็มาเรียน แล้วตอนนั้นก็ยัง จำได้ว่าได้เอา เอกสารที่พระอาจารย์ตอนที่ท่านมาอบรมที่โรงเรียนอนุกูลนารีนะคะ ท่านเอาเป็นเอกสารมี เป็น ตอนนั้นบอกบุญสร้างองค์พระประจำตัวสร้างมหาธรรมกายเจดีย์ที่ติดกระเป๋ามาด้วยพอดีได้ติดต่อกับท่านก็ได้ทำบุญ
ค่ะ
องค์พระประจำตัวแล้วก็ได้บอกบุญเพื่อนด้วยอีก2คนนะคะก็
อืม อืม
ค่ะก็ปลื้ม
อันนั้นคือตอนที่มาออสเตรเลียแล้วถูกไหมคะ
ก็คือค่ะ ค่ะตอนที่มาอยู่ออสเตรเลียแล้วค่ะ
อืมแล้วโอ้โฮต้องถามเลยว่าการใช้ชีวิตนักศึกษาในต่างประเทศแล้วตอนนั้นเนี่ย มีวัดพระธรรมกายที่ต่างประเทศหรือว่าหรือยังหรือว่ายังไม่มีแล้วพี่สมบูรณ์ใช้ชีวิตยังไงบ้างคะ
ก็คือตอนนั้นยังไม่มีวัดพระธรรมกายที่ออสเตรเลียนะคะพี่มาปี 1996 ก็ น่าจะก่อนประมาณ4 ปีนะคะ
อืม
ก่อนที่จะได้เจอกับวัดพระธรรมกายที่เมลเบิร์น
อืมค่ะ
ก็คือ ตอนนั้นก็ ก็ใช้ชีวิตธรรมดาก็ พี่เป็นนักเรียนทุนก็ไม่ค่อยจะมีปัญหาเรื่องการเงินเท่าไหร่
อ
<laughs> พื
ม
อเขาก็เอาเข้าให้ธนาคารทุกเดือนทุก2 อาทิตย์แล้วก็จะมีเงินเข้าบัญชีแล้วก็เราก็ถ้าใช้จ่ายประหยัดเราก็มีเหลือส่งทางบ้านได้เอา
อืม อืม
เงินส่งทางบ้านแล้วก็มีเงินทำบุญแบบ ก็พอได้ทำบุญด้วยอะค่ะ
อืมแล้วตอนนั้นทำบุญที่ไหนคะพี่สมบูรณ์
ก็ส่งมาหาพระอาจารย์
ที่เมืองไทย
สาโรจน์นะคะตอนที่เมืองไทยค่ะวัดพระธรรมกายพี่ก็ไปโอนผ่านธนาคารพอโอนเสร็จ
อ๋อ อืม
ก็ โทรบอกท่าน
อืม
บอกว่า มีหลักฐานว่าส่งมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไมต้องถามพี่สมบูรณ์ว่าทำไมชีวิตนักศึกษาเนี่ยมันก็ต้องเป็นชีวิตที่แบบ ทั้งการเรียนทั้งการที่จะต้องใช้ชีวิตต่างๆนานาแต่ว่าสิ่งที่พี่สมบูรณ์ไม่ลืมเลยคือการสั่งสมบุญเพราะอะไรถึงเห็นความสำคัญว่าเราจะต้องไม่ทิ้งบุญนะคะแม้จะอยู่ต่างแดนเลยอะค่ะ
ค่ะเพราะ มันมีความสุขนะถ้าเราได้ทำบุญพี่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงพี่รู้สึกว่าพี่มีความสุขรู้สึกว่าเรา ก็ตอนนั้นก็พอได้ศึกษาว่าเราเนี่ยสงสัยจะทานบารมีมาน้อยเพราะว่า เกิดในครอบครัวที่ ถ้าเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขารวยกับเราก็เยอะแล้วเราก็ต้องอาศัยคนอื่นในการที่จะเรียนหนังสือ
อืม
ต้องไปสอบแข่งขันเพื่อที่จะให้ได้รับทุนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือต้องตั้งใจเรียนมากกว่าคนอื่นแล้วก็คิดว่ามันมีความสุขแล้วก็
อืม
เป็นสิ่งที่เราก็เข้าใจครูบาอาจารย์ด้วยค่ะตอนนั้น
อืมค่ะ พี่สมบูรณ์คะภาพหาย ค่ะโอ้นะคะ อาจจะมีสัญญาณผิดพลาดสักเล็กน้อยนะคะโอ้โหต้องบอกว่าพี่สมบูรณ์นี่ก็สู้ชีวิตมากเลยนะคะตอนที่ไปอยู่ออสเตรเลียเนี่ยนะคะก็จบปริญญาตรีนะคะที่ <coughs> มหาวิทยาลัยนะคะต้องบอกว่าเป็นสาขาธุรกิจการตลาดนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่สมบูรณ์ก็อยู่ที่ออสเตรเลียเป็นเวลา 25 ปีแล้ว ต้องบอกว่าชีวิตของพี่สมบูรณ์ที่เริ่มต้นจากการที่เป็นนักศึกษาเนี่ยนะคะก็ตั้งใจเรียนแล้วพอจบเนี่ยก็ได้ทำงานที่ร้านอาหารไทยแล้วก็ร้านอาหารจีนนะคะเพื่อฝึกประสบการณ์การทำงานนะคะแล้วก็ต่อมาเนี่ย ก็มีการเปิดร้านเป็นของตัวเองด้วยนะคะชื่อร้านไทยกาฬสินธุ์นะคะก็ที่เมืองที่พี่สมบูรณ์แจ้งเมื่อกี้ก็คือเมืองนาแกมบีรัฐวิกตอเรียนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทำงานทั้งธุรกิจแล้วก็จิตใจเนี่ยไปด้วยกันทำธุรกิจอาหารเนี่ย11 ปีเลยค่ะโอ้โหต้องบอกว่าสิ่งที่เธอได้ทำนั้นนะคะหลักธรรมเนี่ยน่าฟังมากๆเลยเพราะว่าสิ่งที่ได้ใช้ในการที่ไป จากการผันตัวนะคะ เป็นนักศึกษาไปเป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะ ก็ต้องใช้หลักต่างๆมากมายเลยนะคะ ที่จะได้มีโอกาสนะคะมาบริหารงานแล้วก็บริหารสิ่งต่างๆให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าทำงานมาเนี่ยนะคะ ก็ ด้วยความที่พอทำร้านอาหารเนี่ยก็เริ่มที่จะเวลาน้อยนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันอยู่เนาะ ถ้าร้านอาหารเนี่ยก็ต้องเปิดร้านนะคะ ดูแลเมนูต่างๆ ดูแลลูกค้านะคะ ทำให้อาจจะมีเวลาให้กับครอบครัวน้อย ตรงนี้สำคัญเลย เพราะว่าพี่สมบูรณ์บอกว่าอยากมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะ ก็เลย พลิกผันตัวเองนะคะ จากในส่วนของร้านอาหารเนี่ยก็อยากมีเวลามากขึ้น ก็มาทำธุรกิจทางด้านอื่นต่อนะคะ ตอนนี้พี่สมบูรณ์กลับมาแล้วนะคะ ต้องรอฟังว่าพี่สมบูรณ์เป็นยังไงบ้าง พี่สมบูรณ์คะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ
อ๋อชัดเจนค่ะต้องขออภัยด้วยค่ะ
ค่ะ ต่อเลยนะคะ ก็เมื่อกี้นะคะ ได้เกริ่นไป พอพี่สมบูรณ์เรียนจบเนี่ย เราก็เกริ่นไปว่าพี่สมบูรณ์ได้ไปทำงานร้านอาหาร ตรงนี้อยากจะให้พี่สมบูรณ์ได้แชร์เทคนิคหรือว่า วิธีการที่นำเอาหลักธรรมต่างๆเนี่ยไปปรับใช้ทั้งการที่เราไปเป็นลูกน้อง แล้วก็การที่เราเนี่ยต้องไปดูแลลูกน้องก็คือมีร้านอาหารของตัวเองตรงนี้ค่ะพี่สมบูรณ์
ค่ะก็คือ ทำงานเนี่ยเราต้องขยันนะคะต้องขยันต้องคิดว่าเขาจ้างเราเนี่ยเขาก็ ต้องให้เราได้ทำงานให้คุ้มกับที่เขาจ้างอะค่ะแล้วเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาให้เขาด้วย
อืม
ก็คือดูแลทุกอย่างจนแบบเขาสอนธุรกิจให้พี่เลยวิธีทำงานวิธีการ ทำอาหารไม่เคยเรียนทำอาหารนะคะ
ค่ะ
ต้องบอกไว้ในตอนนี้ไม่เคยเรียนทำอาหารแต่ว่าเขาสอนทุกอย่าง
อืม
ไปซื้อของทำยังไงสั่งของยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ววิธีทำบัญชีทำยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนแบบจน เจ้านายนี่เขาให้เราเป็นหุ้นส่วนด้วยครึ่งหนึ่งตอนนั้นนะคะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายก็เราก็มาเปิดร้านของเราเอง
อืมแสดงว่าเขามีความไว้ใจพี่สมบูรณ์ว่าเป็นผู้ที่ทำงานแล้วแบบไว้ใจได้
ค่ะ เพราะเรา ใช่ใช่ค่ะก็คือเงินนี่พี่เป็นคนถือพี่เป็นคนถือและพี่เป็นคนเอาเข้าบัญชีเอาจ่ายซัพพลายเออร์จ่าย
อืม
พนักงานพี่เป็นคนจ่ายหมด
อืม
<laughs> ค่ะ
โอ้โฮก็คือมีความซื่อสัตย์ต่อ
ค่ะซื่อสัตย์
หน้าที่การงานเนาะ
คือ ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะแล้วพอตอนที่มาเปิดร้านของตัวเองเป็นไงคะเราต้องใช้หลักธรรมหรือว่าสิ่งต่างๆที่มันเพิ่มเติมนอกจากความซื่อสัตย์กับผู้ร่วมงานด้วยกันแล้วอะค่ะ
ก็คือต้องดูแลพนักงานเหมือนครอบครัวค่ะ
อืม
ก็ เขา มาทำงานให้เราเราก็ดูแลเขา เลิกงานก็ทำกับข้าวให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ไปส่งบางทีก็ไปรับ ไม่มีรถเราก็ไปรับ ก็มีน้องคนไทยตอนนั้นยังไม่มีใบขับขี่ ก็ไปรับไปส่งมาช่วยกันไปพอให้เขามีรายได้เพราะน้องคนไทยส่วนใหญ่นี่ก็จะต้องยังต้องคือคนไทยเราเนี่ยมีความกตัญญูนะพี่ว่านะ ก็คือถึงแม้ว่า
ค่ะ
จะยังไงก็คือยังส่งเงินส่งอะไรไปช่วยจุนเจือครอบครัวทางประเทศไทยอะนะคะก็คือถือว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นของคนไทยเราอะค่ะเพราะว่า
อืม ค่ะ
พี่ก็เข้าใจว่า ค่ะ
อืม ก็คือเราได้เห็นความกตัญญูของคนที่อยู่ด้วยกันเราก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะช่วยสนับสนุนแล้วอีกหนึ่งส่วนที่สำคัญเลยที่พี่สมบูรณ์ก็จะยึดถือมาก็เลยเรื่องของความกตัญญูนี่แหละเห็นบอกว่ามันมีความสำคัญสำหรับชีวิตของพี่สมบูรณ์มากตรงนี้อยากให้พี่สมบูรณ์ได้อธิบายหน่อยค่ะว่ามันสำคัญกับชีวิตของพี่สมบูรณ์ยังไงบ้างคะ
ก็คือ ในครอบครัวของพี่นี่ตั้งแต่พ่อเสียเนี่ยก็คือเห็นแม่เขาก็ลำบากอะลำบากในการหาเงินมาส่งเราเรียนหนังสือและเราก็ ถ้าแม่ไม่ส่งถ้าแม่ไม่เสียสละนี่ อนาคตของพี่ตอนนั้นคือสาวโรงงานนะ
อืม
<laughs> ต้องบอกไว้เลยว่าสาวโรงงานเพราะว่า คนอีสานส่วนใหญ่เนี่ย จะมาค้าแรงงานที่กรุงเทพ แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านไป จุนเจือครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วบางคนมีครอบครัวแล้วมีลูกก็ต้องให้ลูกเนี่ยอยู่กับพ่อแม่ของตัวเองแล้วตัวเองอันนี้ก็คือต้องได้มามันเป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อืม
ความเท่าเทียมกันทางการศึกษามันยังไม่มีบ้านเราก็ การศึกษาถ้าเราจบป.6 แล้วมันก็เรียนฟรีแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือต้องจ่ายอะค่ะต้องจ่ายค่าเทอมค่าไปโรงเรียนค่ารถ
อืม
ถ้าอยู่บ้านห่างไกลจากโรงเรียนก็ต้องไปเสียค่าหอพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คุณแม่นี่คือเสียสละให้เราเสียสละให้เรามากแล้วเราก็อยากดูแลท่าน
ค่ะ อืม
ถ้าขนาดว่าตอนนั้น คิดไว้ในใจนะคะว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยจะดูแลท่านเป็นอย่างดีตอนที่ยังเรียนอยู่นะคะ
ค่ะ
พอมีได้ทุนก็ส่งเงินกลับบ้านตลอดไม่ให้แม่ลำบากจนแม่นี่ได้
อืม
เอ่ยปากเลยค่ะบอกว่าแม่น่ะได้ลูกแก้วมาเกิด ได้เทวดามาเกิดเขาว่าอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าตั้งแต่ เราได้งานทำได้ทุนการศึกษานี่แม่ไม่เคยได้ลำบากเลยค่ะก็คือเรื่องการเงินนี่สบาย
อืม อืม
ก็คือเราก็ให้มาตลอดอะค่ะดูแลท่าน
ค่ะ โอ้ดูแลบุพการีต้องถามพี่สมบูรณ์ว่าไอ้สิ่งที่เราได้ดูแลท่านตรงเนี้ยพี่สมบูรณ์คิดว่ามันเป็นบุญแล้วมันนำพาชีวิตของพี่สมบูรณ์ไปยังไงคะ
ใช่ค่ะ ค่ะพี่ก็คิดว่าเป็นบุญนะคะเพราะว่า ในการที่ว่าเราดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นที่เอ็นดูของคนอื่นนะคะมีคนอุปการะเรา
อืม
แล้วเราก็มีโอกาสอย่าง พอมาทำงานกับเจ้าของร้านอาหารจีน เขาก็ดูแลเราอย่างดีเหมือนลูกเหมือนหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สอนงานให้เราโดยทั้งที่เราก็ไม่ใช่ญาติเขาเลยอะค่ะถ้าจะว่าไปแล้วอะค่ะ
อืม
เขาสอนงานให้เราทุกอย่างแบบไม่น่าเชื่อค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นบุญที่ว่าเรากตัญญูต่อครอบครัวต่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ต่อพ่อแม่ แล้วก็พี่ก็ได้ทำตัวอย่างให้ลูกหลานด้วยก็
ค่ะ
ลูกหลานก็ เขาก็ดีเขาก็ดูแลตอนนี้คุณแม่ก็อยู่กับหลานหลานชายหลานสาวเขาก็ดูแลเป็นอย่างดีอะค่ะ
อืมก็คือเป็นต้นแบบให้กับทุกคนในครอบครัวด้วยแต่ทีนี้ต้องถามถึงเรื่องของการที่ได้มีโอกาสเพราะว่าตอนที่พี่สมบูรณ์บอกว่าตอนแรกเนี่ยไปถึงยังไม่มีวัดแล้วพอไปปุ๊บเนี่ยมีโอกาสได้ร่วมสร้างวัดด้วยตรงนี้อยากให้
ค่ะ
พูดถึงความปลื้มใจที่ได้มีส่วนในการสร้างวัดพระธรรมกายที่เมลเบิร์นนะคะ
โอ้โหปลื้มใจมากค่ะเพราะว่า ตอนแรกพระอาจารย์ท่านมาก็ต้องบินไปบินกลับจากเมลเบิร์นซิดนีย์อะไรเงี้ย ก็รวบรวมคนได้ยากค่ะเพราะว่าถ้ามีพระประจำมันก็จะง่ายในการที่ว่าท่านก็ได้อยู่เป็นเนื้อนาบุญให้เราคนก็จะได้มาวัดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ ตอนแรกก็เช่าบ้านก่อนนะคะเช่าบ้านให้พระอาจารย์ท่านอยู่ประจำ หลังจากนั้นเราก็มาซื้อ รวบรวมสาธุชนก็มาซื้อตอนนี้ ปัจจุบันนี้เราได้วัดใหม่ซึ่งมีพื้นที่ที่กว้างขวางแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากสนามบินนานาชาติเมลเบิร์นนะคะก็สะดวกสบายค่ะก็ดูลักษณะแล้ว
อืม
น่าจะเป็น สถานที่ที่คนจะมาปฏิบัติธรรมเยอะในอนาคตนะคะเพราะว่าตอนนี้เมืองกำลังขยายออกมาทางโซนวัดเราอะค่ะ
อืม อืมค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ต้องบอกว่าพี่สมบูรณ์เนี่ยนอกจากไปมีส่วนในการร่วมสร้างวัดแล้วก็ยังมีส่วนในการทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับเทพบุตรข้างกายตรงนี้เป็นยังไงคะได้อธิบายเรื่องราวของบุญให้พี่เขาฟังยังไงบ้างคะ
ก็ สำหรับคุณเนฟนี่เขาเป็นคนใจดีใจดีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วอะค่ะ พอดี ก็คงจะ เขาคุยกับพระอาจารย์แล้วถูกคอ
อื
<laughs>
ม
คือเขาคิดว่า คนที่มาวัดเราแล้วเราไป คือเขาได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีอะค่ะพอเขามาที่วัดใครๆก็ดูแลเขาอย่างดีเอาใจใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ประทับใจอะค่ะแล้ว
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นที่โชว์ในภาพนี้เป็นประธานกฐินนะคะก็ประจำปีของวัดเราอะค่ะ
โอ้สาธุ ค่ะโอ้โหก็คือแล้วสิ่งที่พี่สมบูรณ์ได้อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับบุญหรือว่าเรื่องราวความเป็นชาวพุทธให้กับเทพบุตรข้างกายฟังมีเรื่องอะไรบ้างแล้วเขานำไปใช้ยังไงบ้างอะคะ
ก็คือเรา ก็บอกกับเขาอะนะคะว่าคนพุทธเนี่ยเขาไม่ดื่มนะเพราะว่า
อืม
ฝรั่งนี่ส่วนใหญ่นี่เขาจะดื่มเป็นเรื่องปกตินะคะอย่างพวกไวน์พวกเบียร์อะไรเงี้ยแต่คุณเนฟนี่เขาเข้าใจ
ค่ะ อืม
แล้วเขาก็บอกว่าเขาเนี่ย เขา respect เราเขาให้ความเคารพ แล้วเขาก็คิดว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนในสิ่งที่ดีๆโดยที่เราได้อธิบายว่าเราไม่ควรจะฆ่าสัตว์นะไม่ควรจะลักทรัพย์ไม่ควรจะพูดปดอะไรเงี้ยคือเขารับได้หมดอะค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
ควรจะซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง
อืม
แล้วค่ะเขายอมรับได้หมดค่ะ
อืม
คือพื้นฐานของคุณเนฟนี่เขาดีอยู่แล้วค่ะ
อืมเป็นคนที่มีจิตใจดีพอเราได้ทำหน้าที่บอกเรื่องราวดีๆเข้าไปอีกเนี่ยเขาก็ยิ่งกลับกลายเป็นคนที่จะดีมากขึ้นด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะใช่
โอ้แล้วก็มีส่วนสนับสนุนงานพระพุทธศาสนายังไงบ้างคะ
ค่ะก็คุณเนฟนี่เขาพาพระอาจารย์แล้วก็พี่นี่ก็ไปติดต่อ ขอยื่นใบอนุญาตสร้างวัด
อืม
ซึ่งก็ตอนนี้ก็น่าจะใกล้สำเร็จแล้วค่ะก็ กำลังรอพิจารณาอยู่ค่ะใกล้จะเสร็จแล้ว
อื มโอ้โฮก็คือเป็นธุระในงานพระศาสนาให้
เป็นธุระไปคุยให้แล้วก็หาคนที่เดินเอกสารให้ค่ะเพราะว่า
โอ้
เราต้องมีคน เราก็ต้องมีคนที่เข้าไปเจรจาเข้าไปทำเอกสารเพราะต้องใช้เอกสารเยอะมากเพราะว่าออสเตรเลียนี่
ค่ะ
กว่าจะ <laughs> ทำอะไรได้นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายค่ะก็คือ
อืม
เขาดูละเอียดอะค่ะเขามาดูแม้กระทั่งเรื่อง
ค่ะ
ว่าคนจะมากี่คนแล้วเราจะสร้างอาคารกี่อาคารแล้วเราจะ
ค่ะ แบบไหน อืมรองรับคน
มีที่จอดรถพอไหมรองรับได้ไหมอะไรเงี้ยจะทำลายสิ่งแวดล้อมไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ
เขาดูทุกอย่างค่ะ
อืมแน่นอนว่าถ้าสร้างวัดขึ้นมาสำเร็จเมื่อไหร่เนี่ยมันจะต้องเป็นความปลื้มใจทั้งของพี่สมบูรณ์แล้วก็ท่านเทพบุตรข้างกายด้วยทีนี้ค่ะต้องมาถามเลยนะคะก็โอ้โฮมีโอกาสรู้จักวัดตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะจนกระทั่งตอนนี้ชีวิตเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานแล้วก็ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรอยู่ต่างแดนด้วย ต้องถามเลยนะคะว่าความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่สมบูรณ์บ้างคะ
วัดพระธรรมกายได้ให้อะไรพี่ก็ต้องบอกว่าให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ในความที่ว่า ให้เราได้รู้จักว่าอะไร ที่ควรทำอะไรไม่ควรทำให้เรารู้จักว่ากฎแห่งกรรมนะมีจริงนะ ทำดีก็ได้ดีแล้วก็ เราก็จะหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมถ้าเกิดว่า เราทำไม่ดีไว้มันก็จะตามเราแต่ว่ามันก็มีทางออกก็คือเราก็ต้องสร้างบุญเพื่อจะหนีบาป อย่าง แล้วก็ให้สอนให้เราเนี่ยรู้จัก ดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องอย่างพี่นี่ก็คือน้อมรับมาก็คือพระรัตนตรัยนี่คือสิ่งที่สูงสุดแล้วก็ปฏิบัติธรรมให้ทานรักษาศีลแล้วก็ทำตัวเป็นตัวอย่างให้คนในครอบครัวนะคะ ก็คือให้เยอะมาก แล้วที่สำคัญในเรื่องความกตัญญูเนี่ยพี่ก็คิดว่าวัดพระธรรมกายนี่หล่อหลอมพี่มาเลยเพราะว่า สังเกตครูบาอาจารย์แล้วเนี่ยท่านมีความกตัญญูเป็นอย่างสูงเลยอะค่ะอย่างสูงมากๆเลยโดยเฉพาะ อย่างคุณยายนี่ท่านก็มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ ที่จะรับงานมาขยายวิชาธรรมกายให้ไปทั่วโลกให้เป็นแสงสว่าง ของมนุษย์นะคะ แล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็รับช่วงต่อในการที่จะขยายงานต่อจากคุณยายแล้วก็ท่านก็มีความกตัญญูมากพี่ยังจำได้เสมอตอนที่มางานสลายร่างคุณยายค่ะเป็นงานที่พี่ประทับใจที่สุดแล้วก็ไม่เคยลืมอะค่ะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่าน คุณครูแม่ใหญ่เนี่ยท่านจัดแบบโอ้โหสมอลังการมากค่ะทุกอย่างคือใหม่หมดให้คุณยายอะค่ะ
อืม
คือท่านแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที แล้วพี่ก็คิดว่า ความกตัญญูเนี่ย พี่ถ้าพี่ เรียนรู้ก็คิดว่าวัดพระธรรมกายนี่สอนมาเยอะค่ะแล้วก็พี่ก็อยากจะตอบแทนพระคุณท่านที่สอนให้เรารู้จัก ว่านรกสวรรค์มีจริงนะแล้วก็ ทำยังไงถึงจะไป สวรรค์ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ คืออยากจะสร้างวัดให้สำเร็จเพื่อที่จะบูชาท่านนะคะบูชาถวายบุญนี้ให้ท่านนะคะ
อืมนะคะโอ้โฮแล้วข้อคิดในการดำเนินชีวิตต่อไปจากนี้เป็นยังไงคะพี่สมบูรณ์
ต่อไปจากนี้ก็คือจะอยู่ในเส้นทางบุญนี้ตลอดนะคะ ถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นภาวะเศรษฐกิจจะเป็นยังไงภาวะโรคระบาดมันจะไปยังไง อันนี้เราไม่คิดนำนะคะพี่ไม่คิดนำพี่ก็จะดูถ้ามีข่าวมาพี่ก็จะดูว่าเขาจะล็อกดาวน์ไหมมีเคสที่ไหนและจุดไหนที่เราไม่ควรไปเพราะว่าเขาจะมีที่นี่นี่เขาจะมีขึ้นให้ทุกวันว่าจุดไหนที่เป็นจุดที่คนผู้ป่วยนี่ติดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง ในโทรศัพท์มือถือก็จะมีอัปเดตเข้ามาตลอดนะคะแต่ว่า
อืม
ก็คือ เราก็ต้องทำใจเป็นกลางๆอะค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุผลของมันแต่ว่าถ้าเราคิดว่าเรา ทำใจเป็นกลางแล้วอะไรถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีเราไปติดโควิดมาอะไรเงี้ยเราก็ต้องรักษาใจของเราอะค่ะก็คือคนติดโควิดก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะตายทุกคนใช่ไหมคะ
อืม
ก็คือคนที่รอดก็มีแต่ถ้าว่า ถ้ายังไม่ติดแล้วเครียดมากแล้วไม่ทำอะไรแล้วไม่ยอมออกจากบ้านหรือว่า
อืม
อะไรยังไงเงี้ยฆ่าตัวตายถ้าเวลาที่เจอ
อืม
เศรษฐกิจตกต่ำมากๆอย่างเงี้ยหรือว่าให้ออกจากงานอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้ทำใจใสๆใจสบายๆไว้แล้วเราก็ มีปัญหาก็ค่อยๆแก้ไปอะค่ะมันต้องมีทางออกอย่างที่ออสเตรเลียเนี่ยรัฐบาลเขาก็จะมีการ มาให้ข้อมูลตลอดอะค่ะว่า
อืม
ฉีดวัคซีนเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็คือพูดง่ายๆว่าทำใจกลางๆแล้วก็ให้ใจและบุญในตัวนี่แหละนำทางให้ชีวิตมีความสุขแล้วก็ประสบกับความสำเร็จนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่สมบูรณ์งอยจันทร์ศรีนะคะที่มาเป็น Zoom Idol ให้กับเราในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะเรื่องราวที่เราได้จากคุณสมบูรณ์นะคะก็คือความกตัญญูนั่นแหละเป็นเครื่องหมายของคนดีคนดีนั้นก็ต้องมีความกตัญญูและความกตัญญูเนี่ยนะคะก็จะทำให้ชีวิตของเราไม่ตกต่ำแล้วก็ไม่พบเจอกับความลำบากนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะลาสมาชิกซูมทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ